โคตรสวยเลยค่ะพี่ๆสำหรับใครที่เป็นสาวก Accord นะคะ วันนี้นุชจัดมาให้ชม 1 คันเลยนะคะ 2.0 Hybrid รถปี 2019 นะคะ มือเดียวประวัติศูนย์เลย รถหรูสไตล์ผู้บริหารราคา 839,000 บาท ฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังก์ชันออปชันจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ เป็นตัว Gen 10 แม็กเดิมโรงงานสวยๆนะคะ สีด้านข้างเดิมโรงงานรอบคันแน่นอนค่ะพี่ สีบรอนซ์เงินสวยๆนะคะสำหรับคันนี้ฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วภายในสวยหรูดูแพงมากค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้ สนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมห้ามพลาดในคลิปเต็มนะคะ รับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ตั้งถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้พามาอัปเดต Honda Accord Gen 10 นะคะ เข้ามาใหม่สวยๆเลยสำหรับใครที่เป็นสาวก Accord หรือว่ามองหารถหรูสไตล์ผู้บริหารกับค่าย Honda ไว้ใช้งานอยู่ ห้ามพลาดอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้อยากแนะนำค่ะ ตัวรถสวยบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ Honda Accord 2.0 Hybrid ค่ะ เป็นตัว 2 ระบบด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะ ดูคลิปให้จบเลยนะคะ แล้วก็พร้อมโปรโมชั่นเด็ดในท้ายคลิป สนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมกดติดตามแล้วชมคลิปให้จบเลยนะคะสำหรับตัวนี้รถปี 2019 นะคะ ราคาเปิดตัวที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ 839,000 บาท ไมล์ใช้งานแค่แสนต้นๆนะคะ กับรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดประจำการด้วยนะคะคันนี้รถของผู้บริหารเลยนะคะ มือเดียวประวัติศูนย์แน่นอนนะคะบอดี้โครงสร้างเดิมการันตีมาให้แล้วสภาพเกรด A แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษได้เริ่มต้น 2.49% ด้วยสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นตัว Gen 10 นะคะ คุณพี่จ๋าเป็นตัว 2.0 Hybrid นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ขายดีเช่นเดียวกันนะสำหรับตัวนี้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมอยู่สภาพสวยเลยกันชนไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมานะคะ มาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบไฟ Full LED มาให้แล้วนะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยแบบนี้สวยๆ สันเหลี่ยมรอยฝากระโปรงเห็นได้ชัดเลยสภาพเกรด A แน่นอนนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัด ไม่มีริ้วรอยสะกิดหินนะคะ แล้วก็โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลย เดิมโรงงานแน่นอนนะคะแม็กเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ด้วยค่ะพี่ๆจ๋าตัวแม็กนะคะไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมาเลยนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ จากโรงงานสวยกริบเลย ใครที่สนใจอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวรถสวยแน่นอนนะคะ การันตีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยหรูดูแพงเลยนะคะ กระจกด้านหน้า part เดิมจาก Honda ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วรอบคันคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วเดิมโรงงานทั้ง 4 บานเลยนะคะ ตัวรถไม่มีช้ำมือเปิดสีโครเมียม สีรอบคันนะคะ เป็นสีเดิมไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินด้วยนะคะ หรือว่าไม่มีการเปลี่ยนประตูมาสภาพค่อนข้างสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะคะสำหรับภายในต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มมากค่ะพี่ๆจ๋านะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าอยู่สภาพสวยเลย คอนโซลกลางนะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะคะ ต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ ลูกเล่นจอกล้องถอยหลัง navi ระบบนำทาง ระบบแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction มีมาให้ค่อนข้างครบเลยนะคอนโซลด้านหน้ามาพร้อมลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ยังมีเหลือให้เห็นแบบนี้สภาพสวยนะคะ ซอกประตู หัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมค่ะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะด้วยนะคะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้ หัวน็อตรอยเมคอาร์คนะคะ สภาพกริบๆเลยนะคะ ค่อนข้างสวยนะคะ ใครที่มองหานะคะ ป้ายแดงไปดูป้ายแดงมาอยู่เนาะอยากให้ดูมือ 2 ก่อนนะคะ คุณพี่จ๋าราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบครึ่งแน่นอนนะและที่สำคัญนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วย สามารถตรวจสอบที่มาของรถคันนี้ได้ชัดเจนแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวเสา B นะคะ ให้เห็นเลย น็อตเดิม นะคะสติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้แบบนี้นี่เลยน็อตเดิมๆนะคะ แผ่นเพจสีดำแบบนี้นะคะ ยังติดจาก Honda อยู่สภาพเดิมด้วย นะคะ สวยๆ นี่นะคะ ภายในสวยหรู แล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างนะคะ เห็นได้ชัดแบบนี้ นี่เลยนะคะ สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดกระจกรอบคันได้เป็น part เดิม สวยๆ หรูมากนะคะ อ่ะภายในนะคะกว้างๆนะคะ ภายในกว้างแบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่าตัวถุงพลาสติกด้านหลังนะคะ ไม่มีการโดนแกะออกด้วยนะลูกค้าจ๋านี่ ถุงพลาสติกยังหลงเหลือไว้ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ ว่าใหม่เอี่ยมมากนะคะ แล้วก็แอร์หลังมีมาให้ที่ชาร์จแบตนะคะ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ออกมาได้กว้างขวางหรูสมชื่อมากๆเลยนะคะ กับรถหรูสไตล์ผู้บริหาร Honda Accord มือเดียวสวยๆเลย ซอกประตูนะคะ หัวน็อตรอยเมคอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะด้วยสภาพสมบูรณ์เดิม แผงประตูด้านข้างกริบกริบเดิมๆค่ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะแม็กเดิมโรงงานสวยๆ ไม่มีช้ำด้วยนะคะ ตัวดอกยางและยางปี 2023 ทั้ง4เส้นเลย สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดคมๆนะคะ และตัวไฟท้ายด้านหลังค่ะเดิมโรงงานเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถไม่มีการโดนชนท้ายมานะคะ อยู่สภาพเดิม ไฟท้ายเดิมๆโรงงานนะคะ ตาสัญลักษณ์ Accord อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้ด้วย กล้องถอยหลังมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมจาก Honda นะคะ หลังคานะคะ ตัวครีบฉลามด้านบนอยู่สภาพเดิมไม่มีการหลุดไปไหนด้วยนะคะ แล้วก็อ่ะมารับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระนิดนึง นะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้าง ถาดรองมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัว อุปกรณ์เดี๋ยวนุชหามาใส่ให้นะ อุปกรณ์ปะยางนะคะ เดี๋ยวหามาใส่เพิ่มเติมให้ นะไม่มีการโดนชน นี่เลยนะคะเมคอาร์คสวยๆ แล้วก็ตัวด้านหลังไม่มีการโดนแกะไขงัดแงะนะคะสำหรับตัวด้านหลังนะทั้งสองข้างแน่นอนนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจมองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับรถหรูสไตล์ผู้บริหารผ่อนแค่ 14,000 บาทเลยนะคะ Accord Gen 10 ตัว 2.0 Hybrid นะคะ มือเดียวนะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการด้วยนะคะผู้รถของผู้บริหารใช้งานแค่มือเดียวเลยนะกระจกรอบคัน part เดิมคิ้วกันศาสตร์นะคะ มีมาให้ครบแล้วทั้ง 4 บานด้วยนะคะภายในกว้างสะอาดสะอ้านเดิมแบบนี้สวยๆนะคะแล้วก็ แอร์หลังมีมาให้แล้วครบแบบนี้นะคะ สภาพตัวเบาะไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ ซอกประตูนะคะ หัวน็อตรอยเมคอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีช้ำด้วยนะคะสภาพกริบๆเลย ม่านหลังมีมาให้ทั้งสองข้างนะคะ ใช้งานได้ปกติด้วยนะคะม่านหลังมีมาให้แล้วสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัด สีรอบคันนะคะ ก็ได้เป็นสีเดิมจาก Honda เลยนะคะ สีเดิมๆโรงงาน สีบรอนซ์เงินสภาพสวยนะคะ เกรด A การันตีโครงสร้างมาให้แล้ว ใครที่มองหารถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ห้ามพลาด อ่ะมารับชมในส่วนของรายละเอียดภายในนิดนึงนะคะสำหรับฟังก์ชันด้านในนะคะ ด้านข้างประตูก่อนเลยอันดับแรกนะคะ มีที่ save เบาะให้ด้วยนะคะ ที่ปรับกระจกออโต้ central lock ต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะ push start มีมาให้พวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชขออนุญาตด้วยสตาร์ทเครื่องให้โชว์เลย อ่ะ นี่เลยนะคะพวงมาลัย multifunction push control มีมาให้ที่ล็อกความเร็วออโต้นะคะ มีมาให้ครบนะคะ Lane Watch มีมาให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะคะนี่ด้านข้างนะคะ Lane Watch มีมาให้กล้องถอยหลังนะคะ สภาพเดิมสวยๆแบบนี้นะคะนี่เลย สามารถเชื่อมต่อได้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงเนาะ เมนูต่างๆนะคะ เชื่อมต่อนะคะ navi ระบบนำทางโทรศัพท์นะคะ หรือว่าการคำนวณระยะทางของตัวน้ำมันเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้แอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้สวยๆเบรกมือไฟฟ้า นะคะนี่กุญแจจะบอกว่าคันนี้ได้กุญแจสำรองมา 1 ดอกนะคะพี่จ๋ากุญแจเป็นแบบนี้นะ มีกุญแจสำรองให้ 1 ดอกด้วยนะคะ ค่อนข้างสวยเดิมเลย ด้านหน้าตัวรถคอนโซลไม่มีช้ำนะคะโอ้โหสภาพค่อนข้างกริบเลยนะคะ 839,000 ราคาดีนะคะสำหรับมือ 2 เกรด A ราคาค่อนข้างดีเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาพูดคุยกันได้นะพี่นะคะ เรื่องราคาซื้อสดนะสำหรับใครที่ชอบซื้อสดนะคะ หรือว่าอยากซื้อสดก็เดี๋ยวคุยกันราคาหลังไมค์ได้เลย ต่อรองราคาได้นะคะ หรือว่าจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้น 2.49%นะคะ ผ่อนสูงสุดถึง 7 ปีหรือว่า 84 งวดจะอยู่ที่ประมาณ 14,000นะคะ 14,000 ได้รถหรูไปใช้งานหนูว่าคุ้มแน่นอนค่ะ คุณพี่จ๋าผ่อนสบายๆ ยาวๆนะคะ ไปเลย แล้วก็ได้รถเกรด A มือเดียวจากศูนย์แน่นอนนะคะ สนใจเด็ดเพิ่มเติมโทรมาได้เลย เดี๋ยวเราไปรับชม ในส่วนของรายละเอียดนะคะ หน้าห้องเครื่องคันนี้นิดนึงนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมจาก Honda เลยนะคะ เครื่องไฮบริดแท้ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องโครงสร้างอยู่สภาพสวยเดิมเลย หัวนงหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมนะคะ แล้วก็มี warranty นะคะ แบตเตอรี่จากศูนย์ด้วยนะสำหรับตัวไฮบริดนะคะ 10 ปีกันเลยนะหัวน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมไม่มีการเปลี่ยนไขงัดแงะนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ใหม่กริบค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้นะคะ เดิมโรงงานแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจ Honda Accord มือ 2 หรือว่ามองหา Accord มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะคุณพี่จ๋าคันนี้อยากแนะนำมากๆเลยนะคะ 2.0 Hybrid นะคะ เป็นตัว Gen 10 รถปี 2019 ไมล์ใช้งานแค่ 100,000 ต้นๆเท่านั้นเลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนะคะสำหรับใครที่สนใจ สามารถสอบถามมาได้เลยที่เบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์นะคะ ฝากไปด้วยอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่มองหารถหรูไว้ใช้งานอยู่นะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรถมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ